วัดภูริทัตตวนาราม เมืองออนทาริโอ รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา วัดภูริทัตตวนาราม วัดป่ากรรมฐานในประเทศสหรัฐอเมริกา มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Buddhist Temple of America ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2530 โดยพระเดชพระคุณพระโพธิธรรมาจารย์เถร หลวงปู่สุวัจน์สุวโจ มีเนื้อที่ทั้งหมดจำนวน 5 เอเคอร์ วัดภูริทัตตวนาราม ถือเป็นวัดที่มีความสมบูรณ์แบบ ถูกต้องตามกฎหมายในประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ยื่นจดทะเบียนเป็นองค์กรการกุศลไม่แสวงผลกำไร จากทางการรัฐแคลิฟอร์เนีย และจดทะเบียนยกเว้นภาษีจากรัฐบาลกลาง วัดภูริทัตตวนารามมีศาสนวัตถุสำคัญคือ 1. อุโบสถ 2. ศาลาการประเรียน 3. อาคารที่พักสงฆ์จำนวน 3 หลัง มีห้องพักจำนวน 17 ห้อง มีห้องน้ำพระสงฆ์จำนวน 6 ห้อง 4. อาคารสำนักงาน 5. กุฏิที่ปฏิบัติธรรมพระสงฆ์และทางจงกรม 6. บ้านพักสำหรับแม่ชี 7. ห้องน้ำห้องสุขา การเผยแผ่พระพุทธศาสนา วัดภูริทัตตวนาราม ได้จัดให้มีการอบรมศีลธรรม อบรมจิตภาวนาแก่พุทธศาสนิกชน และผู้สนใจทั่วไปทุกหมู่เหล่า ทุกเชื้อชาติ ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่น วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา และในแต่ละวันนั้นช่วงเช้าก่อนฉันภัตตาหาร จะมีการอบรมธรรมะแก่พุทธศาสนิกชนที่มาถวายภัตตาหารเป็นประจำทุกวัน รวมทั้งเปิดพระธรรมเทศนาของหลวงปู่สุวัจน์สุวโจ พระธรรมเทศนาของครูบาอาจารย์พระป่ากรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตให้แก่ผู้มาบำเพ็ญกุศลได้รับฟัง วัดภูริทัตตวนารามได้จัดทำเว็บไซต์วัดภู .org เผยแพร่ประวัติวัด กิจกรรม ข่าวสารของทางวัด และเผยแพร่หลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ชีวประวัติ ปฏิปทา คติธรรมคำสอนของครูบาอาจารย์พระป่ากรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และจัดทำสื่อในการเผยแพร่พระพุทธศาสนา เช่น หนังสือธรรมะ หนังสือธรรมวัดสวดมนต์ ซีดีธรรมะ VCD ธรรมะ แจกเป็นธรรมทาน โครงการพัฒนาวัด วัดภูริทัตตวนาราม มีการพัฒนาวัดเรื่อยมาตั้งแต่สมัยหลวงปู่สุวัจน์สุวโจ และมีโครงการพัฒนาวัดให้มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นถาวรวัตถุในทางพระพุทธศาสนาต่อไปคือ 1. สร้างวิหารบุรพาจารย์เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และบรรจุอัฐิธาตุของหลวงปู่สุวัจน์สุวโจ 2. พัฒนาซ่อมแซมศาลาการประเรียน 3. พัฒนาซ่อมแซมอาคารที่พักสำนักชี 4. พัฒนาซ่อมแซมสิ่งก่อสร้างภายในวัด วัดภูริทัตตวนารามเป็นวัดป่ากรรมฐาน ยึดถือการปฏิบัติตามปฏิปทาสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งองค์หลวงปู่สุวัจน์สุวโจได้วางรูปแบบการปฏิบัติเอาไว้อย่างสมบูรณ์ ส่วนกิจวัตรประจำวันเน้นหนักทางด้านการปฏิบัติธรรม เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา อบรมศีลธรรมแก่พุทธศาสนิกชน วัดภูริทัตตวนาราม ปัจจุบันมีพระครูวิทูลธรรมนิเทศ พระอาจารย์สำรวยตายโนเป็นเจ้าอาวาส และประธานกรรมการบริหาร รักษาข้อวัดปฏิบัติ ดำเนินรอยตามหลวงปู่สุวัจน์สุวโจ ผู้เป็นบุรพาจารย์